วันนี้อิงจะพาท่านผู้ชมไปกราบพระผู้ให้และพระผู้สร้างที่วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายด้วยกันนะคะ
ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยสายการบินไทยสมายเพราะทุกการเดินทางของคุณจะมีแต่รอยยิ้ม ประเพณีเทกระจาดถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยการมาร่วมทำบุญให้ทานอันเป็นประเพณีที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาทั้งยังเป็นการสร้างความเอื้ออาทรกันในชุมชนโดยเชื่อกันว่าการทำบุญให้ทานนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ลงนั่นเอง ประเพณีเทกระจาดเริ่มหลังวันศาสตร์จีนสามวันประมาณปลายเดือนสิงหาคมหรือต้นเดือนกันยายนตามปฏิทินไทยโดยประเพณีเทกระจาดจะทำขึ้นในทุกๆปีปีละหนึ่งครั้งแต่สำหรับที่วัดห้วยปลากั้งหากถามว่าเทกระจาดวันไหนหลวงพ่อจะตอบว่าต้องทำทุกวันแจกข้าวสารเครื่องนุ่งห่มให้กับคนในชุมชนโดยรอบวัดกว่า สองพัน ชุด ซึ่งนี่ก็เป็นความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้เดินตามรอยพระโพธิสัตว์กวนอิมกับคำสอนที่ว่าเทกระจาดแจกทานไม่มีที่สิ้นสุด การเทกระจาดได้เริ่มขึ้นณบริเวณลานด้านหน้าขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปผู้คนนับหมื่นๆคนซึ่งเป็นชาวบ้านเดินทางมาแน่นวัดเพื่อมารับข้าวสารเทกระจาดจากหลวงพ่อพบโชคด้วยภาพที่เห็นรอยยิ้มที่ชาวบ้านทุกคนพึงปรารถนาความสุขที่เกิดขึ้นในชุมชนและนี่อาจกล่าวได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นมหาทานบารมีที่หลวงพ่อพบโชคสร้างขึ้นทั้งนี้ไม่ได้เพื่อตนเองหากแต่ผลบุญที่เกิดขึ้นย่อมเกิดกับสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมงานเทกระจาดมอบทานร่วมกับหลวงพ่อพบโชคทุกๆคนสมคำที่ว่าไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งหลวงพ่อพบโชคติสวังโสมักกล่าวถึงอยู่เสมอ